สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูไข่ลูกเขยค่ะ ใครที่ชอบทานไข่ลูกเขยและยังไม่เคยได้ลองทำรับประทานมาดูคลิปนี้ค่ะ มีวัตถุดิบและวิธีทำไม่เยอะไม่ยุ่งยาก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบแรกขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเจียวพริกแห้งกันค่ะ พริกแห้งนี่ก็คือเอาไว้ตกแต่งตอนท้ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทอดประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็คือหอมแดง หอมแดงก็จะมีหอมแดงสำหรับเจียว แล้วก็หอมแดงสำหรับทำน้ำราดค่ะ แยกไว้นะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาเจียวหอมแดงค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมลงไปเจียวค่ะ เราจะเจียวหอมนะคะ ให้มีสีเหลืองๆค่ะ หอมแดงอันนี้ก็คือเอาไว้โรยในตอนท้ายค่ะ เจียวนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาทอดไข่ต้มค่ะ ไข่ก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วก็ปอกเปลือก จากนั้นก็นำไข่มาทอดค่ะ เราก็จะทอดให้ไข่มีสีเหลืองทองแบบนี้เลย แล้ววันนี้ก็ใช้ไข่สี่ฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งก็จะได้ทั้งหมดอยู่แปดชิ้นค่ะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำปลาค่ะ ต่อไปใส่น้ำมะขามเปียกลงไป แอดมินใส่ไปก่อนอยู่ที่สามช้อนโต๊ะนะ ปรุงไปและชิมไปค่ะ จะมีเปรี้ยวนำ หวานตาม แล้วก็มีเค็มแทรกมาเล็กน้อยค่ะ ตรงนี้แนะนำให้ปรุงไปชิมไปค่ะ เพราะว่า มะขามเนี่ยบางบ้านจะเปรี้ยวไม่เท่ากันนะคะ สุดท้ายนะ ต่อด้วยใส่หอมซอยลงไปหอมแดงนะคะ ตรงนี้ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เช็คความข้นหนืดของน้ำซอสนะคะ ในส่วนของระดับไฟ แอดมินใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ความข้นหนืดก็ได้แล้วนะคะ แอดมินก็จะเอาประมาณนี้นะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ไข่ที่ทอดไว้นำมาหั่นครึ่งค่ะ ใช้สี่ฟองหั่นครึ่งแล้วก็จะได้ทั้งหมดแปดฟองค่ะ ก็เตรียมมาจัดให้สวยในจานเลยนะ จากนั้นน้ำซอสนะที่ได้เคี่ยวไว้ค่ะ มีความข้นหนืด แล้วก็ชิมมาอร่อยแล้วนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ให้โรยหอมเจียวลงไป จากนั้นก็ตามด้วยพริกทอดค่ะ พริกทอดก็แอดมินก็ทอดมาทั้งหมดแปดเม็ดนะคะ ก็พอดีเลยไข่ทั้งหมดแปดชิ้นค่ะ ตกแต่งให้สวยงามด้วยผักชีค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไข่ลูกเขยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ